กราบเรียนพี่น้องแม่พ่อ เลือกนายกอบตทำงาน เรียนเชิญพี่น้องทุกท่าน ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกาะหมากที่เคารพรักทุกท่านการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากมาถึงแล้ววันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นจะเป็นวันเลือกตั้งพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านโปรดให้การสนับสนุนทีมรักเกาะหมากโปรดเลือกนายภัคเอื้ออิฐหรือจรูญสอนสังเบอร์สองเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมาก
นโยบายน้ำต้องไหล อีกทั้งแสงไฟ ต้องสว่างขอทำงานและขอร่วมสร้างคุณภาพ
จากอดีตในผลงานที่ผ่านมา นายภัคเอื้ออิฐหรือจรูญสอนสังได้อนุรักษ์ฟื้นฟูธรรมชาติโดยการปล่อยกุ้งหอยปูปลาลงสู่แม่น้ำลำคลองเพื่อให้ขยายพันธุ์สู่ธรรมชาติสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องถิ่นของเรา
โปรดเลือกนายภัคเอื้ออิฐ หรือจรูญสอนสังทำงาน ตั้งใจมารับใช้
นายภัคเอื้ออิฐหรือจรูญสอนสังเบอร์สองเป็นคนดีมีฝีมือมีความรู้มีความสามารถและมีวิสัยทัศน์กว้างไกลใส่ใจในการพัฒนาขออาสาทำงานเพื่อบริหารท้องถิ่นให้ก้าวไกลนายภัคเอื้ออิฐหรือจรูญสอนสังเบอร์สองอดีตสจสามสมัยมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พ่อแม่พี่น้องทุกคนอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ชาวประชามีสุขทุกข์ของท่านคืองานของเรานายภัคเอื้ออิฐหรือจรูญสอนสังเบอร์สองการศึกษาปริญญาโทสาขาการเมืองการปกครองท้องถิ่นขอนำความรู้คู่คุณธรรมนำประโยชน์สุขมาสู่ชุมชนเพื่อคนเกาะหมากบ้านเรา นายภัคเอื้ออิฐหรือจรูญสอนสังเบอร์สองซื่อสัตย์สุจริตและจริงใจร่วมทำงานได้กับทุกคนเพราะเข้ามาเพื่อทำงานหนึ่งเสียงของท่านคือพลังการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงคือการพัฒนา ยี่สิบแปด พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น กราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่าน เดินหน้าเข้าคูหาแล้วกาเบอร์สอง เบอร์สอง เบอร์สอง เลือกทีมรักเกาะหมาก เลือกนายภัคเอื้ออิชหรือจรูญสอนสัง เบอร์สอง เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมากบ้านเรานะครับ พ่อแม่พี่น้องรับรองไม่ผิดหวัง นายภัคเอื้ออิชหรือนายจรูญสอนสัง เบอร์สอง จำให้ขึ้นใจ แล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
โปรดเลือกนายภัคเอื้ออิช หรือจรูญสอนสังทำงานตั้งใจมารับใช้ทุกท่านเพื่อพัฒนาเกาะหมากให้ก้าวไกล